ขอบอกเลย ผมไม่เคยให้เงินนักการเมืองสอเสือตามที่ข่าวออกเลยแม้แต่บาทเดียว และคลิปนั้นเก่ามากแล้ว หลายปีแล้วไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ปี ที่บอกจะให้เป็นรายเดือน ก็เป็นเพียงแนวคิดจะให้ ให้มาเป็นที่ปรึกษาบริษัทเพียงเท่านั้น โดยสุดท้ายก็ไม่มีการว่าจ้าง ห้าสิบเก้า นาที มิเช่นนั้นจะดำเนินคดีตามกฎหมาย เรื่องดักฟังและนำข้อมูลไปเผยแพร่ มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี และปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท นี่ฮะ อันนี้คือคุณพอที่มีการลงเมื่อสักครู่ เปิด เปิดเสียงมา
ไม่พี่กำลังจะบอกพอว่าพอต้องใหญ่กว่านี้
ข่าว
แต่พอต้องดูแลพี่ดีกว่านี้พอเข้าใจไหมพอให้พี่เดือนละแสนเนี่ยกับที่พี่ไปดูแลคนเนี่ย
ข่าว
พี่ดูแลมากกว่านี้ ถ้าพอให้พี่มากกว่านี้ พอจะทำอะไรพอเด็ดดีดนิ้วได้เลย
พี่พี่ช่วย
พอเข้าใจใช่ไหม
พี่ช่วยผมเรื่องนี้ก่อนผม
ได้เอาพี่รับปาก
มาพึ่งบารมีพี่แล้วเนี่ย
แต่พี่รับปากเลย เอาไว้ว่าพี่รับปาก
ข่าว
ถ้ากรรมาธิการเรียกบอก เดี๋ยวพี่จัดการให้
ข่าว
เออ คือไม่มีอะไรหรอก
นี่
อืม
อ่า
ค่ะ
ชัดไหม
อันในคลิป
พอว่าพอต้องใหญ่กว่านี้
ครับ
แต่พอต้องดูแลพี่ดีกว่านี้พอเข้าใจใช่ไหมพอให้พี่เดือนละแสนเนี่ยกับที่พี่ไปดูแลคนเนี่ย
ครับ
พี่ดูแลมากกว่านี้ถ้าพอให้พี่มากกว่านี้พอจะทำอะไรพอเด็ดดีดนิ้วได้เลย
พี่พี่ช่วยพี่ช่วยผมเรื่องนี้ก่อนผม
พอเข้าใจใช่ไหม ได้เอาพี่รับปาก
ผมพึ่งบารมีพี่แล้วเนี่ย
แต่พี่รับปากเลยเอาไว้ว่าพี่รับปากถ้าถ้าจัดการให้
ครับ
เออคือไม่มีอะไรหรอก ไม่พี่กำลังจะบอก
เนี่ยนะฮะและเพื่อความเป็นธรรมกับ สื่อ